ฟังความสองฝ่าย คลิปเดือดสีกาปะทะพระด่ากันสนั่นวัด เหตุมาดูดวงแล้วไม่ใส่ซอง จากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปเดือดบนโลกโซเชียล เป็นภาพหญิงสาวรายหนึ่ง ถ่ายคลิปตนเอง ขณะที่เดินทางเข้าไปในวัดแห่งหนึ่ง ในอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เพื่อที่จะขอตรวจดวงชะตา กับเจ้าอาวาสวัดดังกล่าว แต่เกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง โดยหญิงสาวรายนี้ระบุว่าถูกพระสาปแช่งให้ชีวิตวิบัติ เพียงเพราะว่าเธอไม่ได้นำเงินใส่ในซอง ที่ถวายให้กับพระรูปดังกล่าว จนต้องมีคนเข้ามาห้ามเอาไว้ และระหว่างนั้น หญิงสาวได้ให้น้องสาวที่มาด้วยกัน หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย สุดท้ายพระรูปดังกล่าว ได้ยอมนั่งลง และกล่าวเพียงสั้นๆว่าขอโทษแล้วกัน ต่อมาหญิงสาวได้นำคลิปเหตุการณ์ พร้อมอัดคลิปตนเองเล่าเหตุการณ์ โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัว ระบุข้อความว่าแจ็คพอตมากวันนี้ เจอพระแบบนี้ไม่มีเงินเข้าไม่ได้นะ ไม่ใส่ซอง ฉีกซองทิ้งต่อหน้าเลยนะ ชี้หน้าสาปแช่ง ง้างมือจะตบ นี่คือเหตุผลที่โวยวาย ใครเจอแบบนี้แล้วทนได้ทนไป เราไม่ทน ถ้าไม่โวยวายก่อนคงโดนตบไปแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะต้องมากราบไหว้พระแบบนี้อีกเท่าไหร่ ยกมือท่วมหัวสาธุเลย ล่าสุด นางสาวแววตะวัน อายุ 29 ปี ได้มีการเล่าให้ฟังว่า เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา ตนพร้อมด้วยคุณแม่ และน้องสาวของตน ได้เดินทางไปที่วัดชื่อดัง ในอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เพื่อที่จะให้ทางหลวงพ่อตรวจสอบดวงชะตาให้ ตามคำแนะนำของเพื่อนบ้าน โดยเมื่อไปถึงก็เข้าคิวเข้าไปดูดวงตามที่วัดจัดไว้ มีการหยอดเหรียญใส่ตู้บริจาคตามขั้นตอน แต่ไม่ได้ใส่เงินในซองที่อยู่ในพาน เนื่องจากกะไว้ว่าจะใส่หลังจากดูดวงเสร็จแล้ว ปรากฏว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกกับตนว่า ดวงโยมพลาดแล้ว ดวงไม่ดี ดวงตก ตนก็ถามไปว่าพลาดตรงไหน ได้รับคำตอบว่าพลาดตรงที่ไม่ใส่ซองให้หลวงพ่อ ตนก็ยกมือไหว้ขอโทษหลวงพ่อไป ที่ไม่ได้ใส่เงินเพราะความไม่รู้ แต่หลวงพ่อกลับบอกว่าไม่ต้องมาพูด ทุกคนที่มาเขาก็ใส่กันทุกคน ของฉันมีครู เหมือนเธอลบหลู่ฉัน แม้ตนยืนยันว่าจะใส่ให้เดี๋ยวนี้ แต่หลวงพ่อก็ตอบกลับว่าไม่ต้องจิตฉันไม่รับแล้ว จากนั้นหลวงพ่อก็ไปหยิบซองมา ก่อนจะฉีกซองต่อหน้าตนเอง ตนพยายามถามว่าทำอะไรให้หลวงพ่อไม่พอใจ กลับได้รับคำตอบมาว่า กูขอสาปแช่งมึง ให้ชีวิตมึงต้องวิบัติ จนลุกลามกลายเป็นการมีปากเสียงรุนแรง ดังที่ปรากฏในคลิป โดยก่อนที่จะถ่ายคลิปไว้ พระรูปดังกล่าวยังเงื้อมือจะตบตน แต่เมื่อคว้าโทรศัพท์มาถ่ายคลิป ปรากฏว่าพระกลับลงไปนั่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นคนละคน ยอมรับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ตนโมโหมาก แต่ก่อนน่าจะเกิดเรื่อง ก็มั่นใจว่าไม่ได้ทำกิริยาไม่ดี จนกระทั่งมาโดนสาปแช่ง จึงทำให้บันดาลโทสะขึ้นมา นอกจากนี้ได้มีการไปพูดคุยกับพระในคลิป พระรูปนี้อายุ 61 ปี ตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาส ซึ่งเปิดเผยว่าสิ่งที่เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ ไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมด ในวันเกิดเหตุมีญาติโยมเป็นพยาน เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง อาตมาไม่เคยรู้จักผู้หญิง3คนนี้มาก่อน ทราบเพียงว่าเขาได้เบอร์โทรมาจากเพื่อนบ้าน โทรมานัดว่าจะขอเข้ามาดูดวง แต่ความจริงแล้วอาตมาไม่เคยดูดวง ทำได้แค่แก้ไขปัญหาความทุกข์ให้ชาวบ้าน สาบานได้ว่าไม่เคยไปเรียกร้องเงินจากญาติโยม เป็นการกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริง แต่พระยอมรับที่พูดว่าทำไมโยมไม่ใส่พานขันครู เพราะอาตมาก็มีครูบาอาจารย์ จริงๆ ซึ่งโยมสีกาในคลิปก็บอกว่าดูดวงเสร็จแล้วจะใส่ให้ทีหลัง อยากให้ลองคิดดูว่าถ้าไปร้านสะดวกซื้อ และไปเอาของเขามาก่อน แล้วขอจ่ายเงินให้ทีหลังได้หรือไม่ คนจะมาทำบุญก็สมควรที่จะต้องใส่ซองมาก่อน ไม่ใช่มาหลอกถามพระไปเรื่อยๆ และเอาซองมาใส่ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ เพิ่งมาเจอกับสีกาคนนี้คนแรก นอกจากนี้พระยังบอกอีกว่าโยมสีกาดังกล่าว แต่งกายไม่เรียบร้อย ไม่เหมาะสมด้วย ทั้งที่มาวัด สมควรที่จะต้องรู้แล้วว่าต้องแต่งกายให้สำรวมอย่างไร นอกจากนี้พระยังบอกอีกว่าที่กล่าวอ้างว่าเงื้อมือจะตบนั้นก็ไม่เป็นความจริง เพียงแต่ตกใจจนลุกขึ้นยืนขึ้นกระทันหัน แล้วกางแขนออกเพื่อดึงจีวรเท่านั้น อาตมาเป็นพระจะตบหรือสัมผัสสีกาได้อย่างไร หลังจากนี้อาตมาขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับสีกาคนนี้อีก ขอให้ต่างคนต่างอยู่กันไป แม้อีกฝ่ายจะเอาไปพูดอย่างไรก็ขอไม่สนใจ